สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ คุณที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำวันนี้หัวข้อก็คือ สักวันนะคะ คุณจะหลุดพ้นเนาะจาก กรรมเวรนะคะของคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะ ในตัวคุณเนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อาจจะต่อจาก part ที่แล้วที่หมอดูไว้นะคะ ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ขอให้คุณนะคะ มีพลังงานในตัวเองมีกำลังใจนะคะฝาก เป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะ ที่มีความรักที่รู้สึกว่ามันไม่สมหวังมันรู้สึกเสียใจ มันรู้สึกเศร้าใจ มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีแต่ความทุกข์อยู่ไปแล้วมันไม่มีความสุขนะคะ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราเนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะ อธิษฐานหนึ่งนึกถึงชื่อนามสกุลตัวเองก่อนแล้วนึกถึงชื่อคู่กรณีของเรานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะ เรามาดูกันเลยหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างชะตากรรมของเรากับเขาในวันนี้นะคะ ตอนนี้เนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เรามาดูกันเลยค่ะ สักวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นเนาะวันนี้มันอาจจะยังไม่ดีและยังไม่ใช่ก็ช่างมันไปก่อนนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้คุณก็เหมือนว่ามันทนทุกข์ทรมานมันมีความเจ็บปวดนะคะ บางคนบางกรณีอาจจะผ่านมาแล้วนะคะ ในช่วงความรู้สึกที่อยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นทุกข์หรือว่าเขาสร้างแต่ความทุกข์ใจให้เรา หรือว่าเขาไม่เข้ามาช่วยส่งเสริมอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้น ตอนแรกเราอาจจะมองเขาเห็นเหมือนว่าเป็นความสวยงามเป็นความจริงใจ หรือเป็นความที่รู้สึกว่าเขาปกปักรักษาคุ้มครองเราได้ หรือเขาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความอบอุ่นลักษณะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งแย่ ยิ่งอยู่ยิ่งไม่ใช่ หรือยิ่งอยู่ยิ่งทำให้เสียใจ ยิ่งอยู่ยิ่งเป็นภาระให้กับเรามากขึ้นหรือลามไปถึงครอบครัวเราด้วยที่ต้องมาไปสร้างภาระให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปเนาะอธิษฐานจิตแล้วเนาะที่หมอบอกก็คือในวันนี้คุณอาจจะมีจุดเปลี่ยนบางคนบางกรณีอาจจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยถิ่นฐานนะคะบางคนบางกรณีอาจจะไปอยู่ต่างประเทศ อาจจะไปเจอคู่ใหม่คนใหม่แล้วนะคะ ที่มา support เรา แต่ในวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเราหลุดพ้นมาได้ มันก็ต้องเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เราทำร่วมกันไว้เนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วตอนนี้คุณเหมือนมีอิสระมากขึ้น อาจจะปลดล็อกตัวเองในเรื่องการงานการเงินความรัก หรือบางคนบางกรณีอาจจะอยู่โสดๆสวยๆหล่อๆหล่อๆรวยๆหรือว่ามีเงินมีความมั่นคงเป็นของตัวเองมีบ้านมีรถหรือว่ามีที่อยู่อาศัยหรือว่าบางคนบางกรณีอาจจะได้โยกย้ายตำแหน่งใหม่อย่างเงี้ยเปลี่ยนการงานหรือบางคนเปลี่ยนคู่ชีวิตไปเลยที่หมอบอกนะคะ มันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเราทนอยู่กับคนที่มันไม่ใช่มันไม่ชัดเจนนะคุณก็จะมีแต่เรื่องที่มันไม่ดีหรือมันไม่ใช่ถ้าวันหนึ่งเราหลุดพ้นมาแล้วคุณเขาเกิดการเสียดายหรือเสียใจตามมามันช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะตอนที่มีกันอยู่เขาไม่รักษาหรือไม่ดูแลเราหรือเขาไม่เห็นค่าเราพอตอนนี้จะมาเรียกร้องนะคะหรือขอความเห็นใจจากเรามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจะมาอ้างนู่นอ้างนี่อ้างสิทธิ์ว่าเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ไม่ใช่แล้วเนาะเพราะตอนอยู่เขาไม่ดูแลไม่ support เราเลยนะคะพอเราหมดเวรหมดกรรมไปจากกันแล้วชีวิตคุณก็เหมือนมันง่ายขึ้นจะทำอะไรเราก็เหมือนเห็นช่องทางหาทางออกได้มีแสงสว่างให้กับชีวิตตัวเองหนึ่งในนั้นเราไม่หมดศรัทธาในตัวเองคุณเป็นคนที่รักนะคะให้เกียรติตัวเองซื่อสัตย์กับความซื่อสัตย์ในความรักนะคะคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นอกใจก่อนนะคะเราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นหรือก่อวอร์ดก่อนคุณไม่ต้องกลัวตรงนั้นกรรมตรงนั้นมันตกอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราแต่วันนี้เราชดใช้กรรมในรูปแบบที่ เราอยู่ด้วยกันแล้วสามีภรรยาแล้วในวันนี้มันหมดสิ้นหรือมันจบไปแล้วเราไปใช้หนี้ใช้สินแทนเขาหรือเราต้องไปทนลำบากอดหลับอดนอนเพื่อเขานะคะในวันนี้คุณกลับมากินอิ่มนอนสบายนะคะรู้สึกโฟกัสพลังงานด้านที่มันดีมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วเรามาถูกทางแล้วรู้สึกว่าเราไม่เสียใจหรือเสียดายเลยที่แบบว่าเราเลิกกับเขาไปหรือเราจบความรู้สึกสัมพันธ์แบบนั้นไปนะคะบางคนอาจจะหย่าร้างไปเลยหรือบางคนบางกรณีเขาอาจจะหวงไม่ให้เอาลูกมานู่นนี่นั่นไม่เป็นไรค่ะพอถึงเวลาชะตามันเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวลูกก็ต้องอยู่กับเราสิ่งที่หมอบอกต่อให้วันนี้อยู่กับเขาวันข้างหน้าเด็กพอโตขึ้นเขารู้อะไรมากขึ้นในชีวิตเขาเขาก็จะรู้ว่าทำไมเป็นเรื่องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้แล้วเขาก็ต้องเห็นใจเรามากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ตามเนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะหมอเป็นกำลังใจให้แล้วคุณน่ะวันนี้ที่คุณหลุดพ้นแล้วจากคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราแล้วกลับมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วกลับมองย้อนไปกับคนที่เขาทำเราไม่ดีเรารู้สึกว่า มันก็ดีแล้วที่เราผ่านมาได้นะคะเพราะคุณก็ต้องเก่งมากแล้วที่หมอบอกนะคะมีความอดทนมีความขยันแล้วบางทีทุกอย่างที่เรายอมแล้วเราทำไปอ่ะมันเพราะความรักเพราะความว่าเราไม่อยากจะให้พ่อให้ เป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่แบบว่าถูกคนมาเรียกลูกเราว่าเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือเสียความรู้สึกให้ลูกรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่เราเลิกกันมาโดนคอรหาหรือคำนินทานะคะแต่ตอนนี้สมัยนี้หมอต้องบอกเลยว่า มันเปลี่ยนไปแล้ววัฒนธรรมต่อให้คุณจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณสามารถดูแลลูกดูแลบุตรคุณได้นะคะคุณเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกันมันเป็นความรักที่ดีและสุดยอดแล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับเป็นกำลังใจด้านที่ดีสำหรับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คุณหลุดพ้นแล้วค่ะหรือคุณกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคที่คุณเป็นอยู่ในเรื่องของชีวิตคู่วันนี้กรรมที่เราทำกับเขามันหมดแล้วเราใช้เขาหมดแล้วนะคะคุณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ คนที่เหมือนเกิดใหม่ค่ะมีชีวิตใหม่ที่มันดีหลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วนะคะคุณต่อไปนี้ชีวิตคุณทำอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองชีวิตคุณจะไปถิ่นฐานไหนที่อยู่อาศัยไหนก็ตามมีแต่คนรักและคนเมตตานะคะไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับคุณนะคะไปสมัครปุ๊บได้ปั๊บที่หมอบอกนะคะแล้วก็ หมดภาระหนี้สินนะคะหนี้สินจากที่มันเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเราก็หาเงินได้ทยอยใช้ได้จนหมดภาระหนี้สินแล้วเราก็ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานแล้วคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์อาจจะเจอคนใหม่เข้ามาในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิมหรือคนที่เขาเข้ามาแล้วสามารถดูแล support คุณได้หรือแม้กระทั่งให้ได้กระทั่งบ้านรถที่ดินนะคะหรือว่าปลดภาระหนี้สินเราได้นะคะบางคนอาจจะเป็นเดินทางสายฝอไปเลยชาวต่างชาติต่างภาษาที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีได้พลัดถิ่นไปอยู่ ถิ่นไกลต่างประเทศเงี้ยไปทำงานอะไรในสายงานที่มันดีมันใช่ตรงกับใจเราก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกหรือมีเพื่อนชักพาคนนำพากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะมันเปลี่ยนไปแล้ววันนี้คุณก็รับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะต้องขอบคุณเนาะคนที่ทำให้เรา ผ่านอุปสรรคทุกปัญหามาได้นะคะต้องขอบคุณเขาจริงๆแล้วเราก็หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันในวันนี้นะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะหากคนเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยสำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะคนที่เกิดในเดือนกันยาเนาะคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะคนที่เกิดในเดือน พฤศจิกาค่ะคนที่เกิดในเดือนธันวาเนาะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนกุมภานะคะแล้วก็คนที่เกิดในเดือน <coughs> พฤษภานะคะหมอเป็นกำลังใจให้ทุกเดือนเลยนะคะขอให้คุณนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองขอให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงนะคะจงศรัทธาในตัวเองและเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนเก่งนะคะคิดดีทำดีนะคะคำว่าจนมันไม่ใช่กรรมพันธุ์เนาะถ้าคุณขยันอดทนไม่มีวันอดตายคุณจะร่ำรวยในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะถึงวันนี้เราอาจจะล้มลุกคลุกคลานหน่อยแต่วันข้างหน้าวันที่ดีกำลังรอคุณอยู่นะคะขอให้ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะฟ้าเปิดดวงเปลี่ยนชีวิตคุณมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระและเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ